และต่อมาเมื่ออิสอัคชราแล้ว และตาของท่านมัวจนท่านมองไม่เห็นท่าน ก็เรียกเอซาวบุตรชายคนโตของท่านมาและกล่าวแก่เขาว่า ลูกของพ่อเอ๋ย และเขากล่าวแก่ท่านว่า ดูเถิดข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ และท่านกล่าวว่า ดูเถิดบัดนี้พ่อแก่แล้ว พ่อไม่รู้วันแห่งความตายของพ่อ ฉะนั้นบัดนี้พ่อขอร้องเจ้าจงเอาอาวุธของเจ้าคือแล่งธนูของเจ้าและคันธนูของเจ้าและออกไปที่ท้องทุ่ง และหาเนื้อกวางมาให้พ่อ และเตรียมอาหารอร่อยให้พ่ออย่างที่พ่อชอบนั้น และนำอาหารนั้นมาให้พ่อเพื่อพ่อจะกิน เพื่อจิตใจของพ่อจะอวยพรเจ้าก่อนพ่อตาย และเรเบาก็ได้ยินเมื่ออิสอัคพูดกับเอซาวบุตรชายของท่าน และเอซาวก็ออกไปยังท้องทุ่งเพื่อล่าเนื้อกวางและเพื่อนำเนื้อนั้นมา และเรเบาพูดกับยาโคบบุตรชายของนางโดยกล่าวว่า ดูเถิดแม่ได้ยินบิดาของเจ้าพูดกับเอซาวพี่ชายของเจ้าโดยกล่าวว่า จงนำเนื้อกวางมาให้พ่อและเตรียมอาหารอร่อยให้พ่อเพื่อพ่อจะกิน และอวยพรเจ้าต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์ก่อนความตายของพ่อ เพราะฉะนั้นบัดนี้ลูกชายของแม่เอ๋ยจงเชื่อฟังเสียงของแม่ตาม ซึ่งแม่สั่งเจ้า บัดนี้จงไปที่ฝูงแพะแกะ และนำลูกแพะดีๆสองตัวจากฝูงแพะมาให้แม่ และแม่จะทำลูกแพะเหล่านั้น ให้เป็นอาหารอร่อย ให้บิดาเจ้าอย่างที่ท่านชอบ และเจ้าจะต้องนำมันไปให้บิดาเจ้า เพื่อท่านจะรับประทาน และเพื่อท่านจะอวยพรเจ้าก่อนการสิ้นชีวิตของท่าน และยาโคบกล่าวแก่เรเบามารดาของตนว่า ดูเถิดเอซาวพี่ชายของข้าพเจ้าเป็นคนมีขนดกและข้าพเจ้าเป็นคนเกลี้ยงเกลา บิดาของข้าพเจ้าคงจะคลำตัวข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะดูเหมือนว่าเป็นผู้หลอกลวงแก่ท่าน และข้าพเจ้าจะนำการสาปแช่งมาเหนือข้าพเจ้า และไม่ใช่พร และมารดาของเขากล่าวแก่เขาว่า ขอให้การสาปแช่งของเจ้าตกอยู่กับแม่เถิดลูกชายของแม่เอ๋ย จงเชื่อฟังเสียงของแม่เท่านั้น และไปเอาลูกแพะพวกนั้นมาให้แม่เถิด และเขาไปและจับมา และนำพวกมันมาให้มารดาของตน และมารดาของเขาได้ทำอาหารอร่อยอย่างที่บิดาของเขาชอบนั้น และเรเบานำเสื้ออย่างดีที่สุดของเอซาวบุตรชายคนโตของนาง ซึ่งอยู่กับนางในบ้านและสวมเสื้อเหล่านั้นให้ยาโคบบุตรชายคนเล็กของนาง และนางเอาหนังของพวกลูกแพะใส่บนมือทั้งสองของเขา และบนคอที่เกลี้ยงเกลาของเขา และนางก็มอบอาหารอร่อยและขนมปังซึ่งนางได้เตรียมนั้นไว้ในมือของยาโคบบุตรชายของนาง และเขาได้เข้ามาหาบิดาของตนและกล่าวว่า คุณพ่อขอรับและท่านกล่าวว่าพ่ออยู่นี่เจ้าคือใครลูกของพ่อเอ๋ย และยาโคบกล่าวแก่บิดาของตนว่าลูกเป็นเอสาวบุตรหัวปีของพ่อลูกได้ทำตามที่พ่อสั่งลูกแล้วโปรดลุกขึ้นลูกขอร้องพ่อนั่ง และรับประทานเนื้อกวางของลูกเถิดเพื่อจิตใจของพ่อจะอวยพรลูก และอิสอัคกล่าวแก่บุตรชายของตนว่าทำไมเจ้าจึงพบมันเร็วนักลูกของพ่อเอ๋ยและเขากล่าวว่า เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพ่อได้นำมันมาให้ลูก และอิสอัคกล่าวแก่ยาโคบว่าจงมาใกล้ๆพ่อขอร้องเจ้าเพื่อพ่อจะได้คลำตัวเจ้าลูกของพ่อเอ๋ยว่า เจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อแน่หรือไม่ และยาโคบได้เข้าไปใกล้อิสอัคบิดาของตนและอิสอัคคลำตัวเขาและกล่าวว่า เสียงก็เป็นเสียงของยาโคบแต่มือเป็นมือของเอซาว และท่านไม่ได้สังเกตเขาเพราะมือของเขามีขนดกเหมือนมือของเอซาวพี่ชายของเขาท่านจึงอวยพรเขา และท่านกล่าวว่าเจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อจริงหรือและเขากล่าวว่าลูกเป็น และท่านกล่าวว่าจงนำเนื้อมาให้พ่อและพ่อจะกินเนื้อกวางของลูกชายของพ่อเพื่อจิตใจของพ่อจะอวยพรเจ้าและยาโคบนำเนื้อกวางมาใกล้ท่านและท่านก็รับประทานและเขานำน้ำองุ่นมาให้ท่านและท่านก็ดื่ม และอิสอัคบิดาของเขากล่าวแก่เขาว่าบัดนี้จงเข้ามาใกล้และจูบพ่อลูกของพ่อเอ๋ย และเขาเข้ามาใกล้และจูบท่านและท่านก็ดมกลิ่นแห่งเสื้อของเขาและอวยพรเขาและกล่าวว่าดูสิกลิ่นของลูกชายของพ่อเป็นเหมือนกลิ่นแห่งท้องทุ่ง ซึ่งพระเยโฮวาห์ทรงอวยพรแล้ว ฉะนั้นขอพระเจ้าประทานน้ำค้างแห่งฟ้าสวรรค์แก่เจ้าและความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินและข้าวและน้ำองุ่นมากมาย ขอให้ประชาชนรับใช้เจ้าและให้บรรดาประชาชาติโน้มตัวลงต่อเจ้าจงเป็นเจ้านายเหนือพี่น้องของเจ้าเถิด และให้บุตรชายทั้งหลายของมารดาของเจ้าโน้มตัวลงต่อเจ้าขอให้ทุกคนที่สาปแช่งเจ้าถูกสาปแช่งและขอให้ผู้ที่อวยพรเจ้าได้รับพร และต่อมาทันทีที่อิสอัคได้อวยพรยาโคบเสร็จแล้ว และยาโคบเพิ่งออกไปจากต่อหน้าอิสอัคบิดาของเขาเอซาวพี่ชายของเขาก็เข้ามาจากการล่าของเขา และเขาได้ทำอาหารอร่อยเช่นกันและนำอาหารนั้น มาให้บิดาของเขาและกล่าวแก่บิดาของเขาว่า ขอพ่อของลูกลุกขึ้น และรับประทานเนื้อกวางของลูกชายของพ่อเพื่อจิตใจของพ่อจะได้อวยพรลูก และอิสอัคบิดาของเขากล่าวแก่เขาว่า เจ้าคือใครและเขากล่าวว่าลูกคือลูกชายของพ่อเอสาวบุตรหัวปีของพ่อไง และอิสอัคก็ตัวสั่นยิ่งนักและกล่าวว่า ใครเล่าคือผู้นั้นอยู่ที่ไหนที่เอาเนื้อกวางและนำมันมาให้พ่อและพ่อได้กินหมดแล้วก่อนเจ้ามาถึงและพ่อได้อวยพรเขาแล้วใช่แล้ว และเขาจะได้รับพร และเมื่อเอซาวได้ยินบรรดาถ้อยคำของบิดาของเขาเขาก็ร้องออกมาด้วยเสียงดัง และด้วยความขมขื่นยิ่งนัก และกล่าวแก่บิดาของเขาว่าขออวยพรลูกคือลูกด้วยเถิดโอคุณพ่อขอรับ และท่านกล่าวว่าน้องชายของเจ้าได้มาด้วยเล่ห์เหลี่ยมและเอาพรของเจ้าไปเสียแล้ว และเขากล่าวว่าเขามีชื่อว่ายาโคบก็ถูกต้องแล้วมิใช่หรือเพราะเขาได้แย่งลูกสองครั้งแล้ว เขาแย่งสิทธิบุตรหัวปีของลูกไปและดูเถิดบัดนี้เขาแย่งพรของลูกไปเสียแล้ว และเขากล่าวว่าพ่อไม่ได้สงวนพรไว้ให้ลูกบ้างเลยหรือ และอิสอัคตอบและกล่าวแก่เอซาวว่าดูเถิดพ่อได้ตั้งเขาให้เป็นนายของเจ้าและบรรดาพี่น้องของเขาพ่อมอบให้แก่เขาให้เป็นพวกคนใช้และด้วยข้าวและน้ำองุ่นพ่อได้ค้ำจุนเขาไว้และบัดนี้พ่อจะทำอะไรให้แก่เจ้าได้เล่าลูกของพ่อเอ๋ย และเอซาวกล่าวแก่บิดาของเขาว่าพ่อมีแค่พรเดียวเท่านั้นหรือคุณพ่อขอรับขออวยพรลูกคือลูกด้วยเถิดโอคุณพ่อขอรับและเอซาวก็ตะเบงเสียงของเขาขึ้นและร้องไห้ และอิสอัคบิดาของเขาได้ตอบและกล่าวแก่เขาว่าดูเถิดที่อยู่อาศัยของเจ้าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินและของน้ำค้างแห่งฟ้าสวรรค์จากเบื้องบน และโดยดาบของเจ้าเจ้าจะมีชีวิตอยู่และเจ้าจะรับใช้น้องชายของเจ้าแต่จะเป็นไปอย่างนี้เมื่อเจ้ามีอำนาจครอบครองนั้นเจ้าจะหักแอกของเขาเสียจากคอของเจ้า และเอซาวก็เกลียดชังยาโคบเพราะเหตุผลนั้นที่บิดาของเขาได้อวยพรเขาและเอซาวพูดในใจของเขาว่า วันทั้งหลายแห่งการไว้ทุกข์เพื่อพ่อของข้าใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อนั้นข้าจะฆ่ายาโคบน้องชายของข้าเสีย และคำเหล่านี้ของเอซาวบุตรชายคนโตของเรเบลถูกบอกให้นางฟัง และนางส่งไปและเรียกยาโคบบุตรชายคนเล็กของนางมาและกล่าวแก่เขาว่า ดูเถิดเอซาวพี่ชายของเจ้าเกี่ยวกับเจ้าได้ปลอบใจของตนเองโดยตั้งใจจะฆ่าเจ้า เพราะฉะนั้นบัดนี้ลูกชายของแม่เอ๋ยจงเชื่อฟังเสียงของแม่เถิดและจงลุกขึ้น เจ้าจงหนีไปหาลาบันพี่ชายของแม่ที่เมืองฮาราน และอยู่กับเขาสักสองสามวันจนกว่าความเกรี้ยวกราดของพี่ชายของเจ้าจะคลายลง จนกว่าความโกรธของพี่ชายเจ้าจะคลายลงจากเจ้าและเขาลืมสิ่ง ซึ่งเจ้าได้กระทำแก่เขาแล้ว แม่จะส่งไปและพาเจ้ามาจากที่นั่นทำไมแม่จะต้องสูญเสียลูกทั้งสองคนในวันเดียวกันด้วยเล่า และเรเบากล่าวแก่อิสอัคว่าข้าพเจ้าเบื่อชีวิตของข้าพเจ้าเหลือเกิน เพราะบุตรสาวเหล่านั้นของคนเฮต ถ้ายาโคบหาภรรยาคนหนึ่งจากบุตรสาวทั้งหลายของคนเฮตอย่างเช่นหญิงเหล่านี้ ซึ่งเป็นพวกบุตรสาวทั้งหลายของแผ่นดินนี้ชีวิตข้าพเจ้าจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้าพเจ้าเล่า